กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับแม่สาวผ้าเตี่ยวนะครับไอที่ถือใหญ่ๆนั่นคือน่องไก่เป็นพ็อปนะครับไม่ได้ใช้หรอกถือไว้เท่ๆวันนี้ผมจะมาปราบเมสเมอร์นะครับดูดิว่าผมจะปราบได้เร็วสุดกี่นาทีด้วย build สุดโกงของผมรุยเข้าไปในม่านหมอกสีทอง ไหนขอลองหน่อยซิเมสเมอร์จอมเสียบมานะครับ ชอบบึ้มหมอ ฮะ แล้วกูมีโล่กันได้หนึ่งทีเว้ย กูแทง ฮึบ ฮึบปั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 บ ปับบึ้ม แล้วนี่มีหนาม กีดกัน ฮึบ ปับ ปับปับ ปึ๊บเอาหนามไหม ตีอ่ะโอ้โหโคตรแรงไหนดู cutscene นี้ไม่เคยดู โอ้สุดสุด ไหวเปล่าอุ้ยนี่งูแดงนี่ งูยาวอยู่นั้นหล่อน
Not suffer.
ข้ายอมไม่ได้
Our Lord devoid of light.
จะให้ผู้ อับแสง ราชาได้อย่างไร inner มา inner ต้องมา อุ้ยแล้วนี่ใครครับ รูปปั้น
No, Mother,
ท่านแม่
forgive me.
ได้โปรด อภัยข้าด้วย แล้วเขาทำอะไรครับ งุย สงสัยแสบตาโดนหนามทิ่ม กูตางูนี่หว่า อุ้ย ชิบหายตาบอด หัว โอฟิน นี่มัน ชานมไข่มุกสีทอง แล้วเขาขยี้ แตกคามือครับ บีบเข้าไป บีบลูกตาและบีบมือฉัน โอ้โหมาแล้วว่ะร่างสอง โอ้ยคุณพระ งูเกา
Soon
อีกไม่นานหรอก
tarnished.
ผู้มัวหมองเอ๋ย งูเผือก
Wilt thou be
อสรพิษแห่งขุมนรก
taken in the jaws
ไร้แสงโอ้โหแล้วตาโบไปแล้วครับ ผีตาโบ
of the abyssal serpent,
มีงู จะเขมือบเจ้านบัดหนาว
of light?
ไอจะขยี้อยู่ให้แหลกคือไหนมาเฟสสอง ฮึบ บึ้ม เอาหนามกีดกันไป ไม่โดน โอ้โหโคตรแรง ล้มเหรอ เอาจะตาย ฮึบ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บโอเค ทำไมอ่อนจังวะ ท่านแม่ มาริกา ข้าขอสาปแช่งท่านสาปแช่งกูทำไมกูใช้หนามเอง ความทรงจำของจอมเสียบโคตรอ่อนเลย เชื้อไฟแห่งเมสเมอร์ ผมบอกเลย อาวุธต้องห้ามของเกมนี้ หนามกีดกันเกมเสียสมดุลจัดเฮ้ยผมใช้เวลาแป๊บผมฆ่าไปเท่าไหร่วะจับเวลาอยู่ คูณ1 นาทีเอง <laughs> โอ้ ผมต้องเอาอันนี้เก็บไว้ในคลังนะครับเวทเนี้ยเผื่อใครเล่นไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวผมพาไปเก็บว่าเก็บตรงไหนนะครับไอ้หนามกีดกันเนี่ยเพิ่งเก็บก่อนเข้าบอสเลย เดี๋ยวพาไปดู ก็ ถ้าเกิดเรามาที่บอสได้นะครับให้ว้ามาที่ตรงนี้นะครับหน้าห้องมืด พอนะมาหน้าห้องมืดแล้วเนี่ยลงบันไดมา ลงบันไดยาวๆ
นี่มาเนี่ย
นี่จะเจอไอ้ตาลุงคนนี้ แล้วก็เราโดดลงไปข้างล่างเนี้ย นี่ไอ้ลุงคนนี้มันเก็บหนามกีดกันไว้ สุดยอดเวทโคตร OP โอเคครับเดี๋ยวไปรีวิวอาวุธเมสเมอร์สักหน่อยไหนดูดิได้อาวุธอะไรวะหอกจอมเสียบลูกไฟแห่งเมสเมอร์สายศรัทธาเราไม่ได้เล่นนะดิเอาหอกจอมเสียบมาเกาะเมสเมอร์เอามา หมวกเมสเมอร์ เกาะมือเมสเมอร์เกาะขาเมสเมอร์โห ทำไมเป็นงี้วะเนี่ยแปลกๆไหนดูท่าดิตีธรรมดาแทง แทง แทง แล้วเนี่ย อุ้ยปลาโหปลาได้ พอกดค้างแล้วมันชาร์จปลา ปั๊มโอ้โหโคตรโกง skill อะ โคตรฟืบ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหที่มันใช้เลยนี่ว่า เทพสราตาครับซึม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 ปุ๊บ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  แน่นอนครับดาบพิฆาตศูนย์ซื้อยาเคิร์ฟ ปานตะวัน ปานตะวัน โอเคครับ เอาเป็นว่าอาวุธนี้เท่มากเดี๋ยวผมไปอัพนะครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับวันนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าไอ้หนามกีดกันนี่ผมจะเลิกใช้แล้วแม่งโกงไปหมดความสนุกเลยเกมเนี้ย ถ้าใครเล่นไม่ผ่านก็พึ่งได้นะครับหนามกีดกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ